รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
หากกล่าวถึงนักร้องลูกทุ่งที่มีชื่อเสียงเป็นที่เล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ นักร้องลูกทุ่งผู้ยกระดับเพลงลูกทุ่งให้อยู่แถวหน้า และเป็นนักร้องลูกทุ่งผู้เป็นต้นแบบของลูกทุ่งเมดเล่ผู้ที่รังสรรค์ให้สิ่งเหล่านี้ได้ปรากฏ คือตำนานของเราในวันนี้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ตำนาน รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปพบกับเรื่องราวชีวิตของบุคคลที่เปรียบเสมือนหนังสือเล่มใหญ่เล่มหนึ่งที่น่าสนใจ มีแรงดึงดูดให้อยากเปิดอ่าน มีเรื่องราวมากมายที่น่าจดจำและยากที่จะลืมเลือน ตำนานในวันนี้นะครับ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปพบกับศิลปินนักร้องหญิง ที่มีชื่อเสียงเป็นอมตะนิจนิรันดร์เธอคนนี้นะครับถูกขนานนามจากคนทั้งประเทศว่าเป็นราชินีลูกทุ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์ครับ ผลงานเพลงของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ไม่ว่าจะเป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็วนะครับติดหูคนฟังไปทั่วบ้านทั่วเมืองเลยครับ หลายเพลงกลายมาเป็นมรดกและวัฒนธรรมทางดนตรีที่ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นจนเธอได้รับการขนานนามนะครับว่าเป็นราชินีลูกทุ่งแต่กว่าจะมาเป็นระดับตำนานได้นั้น ชีวิตของเธอก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับ
ลำบากมันลำบากเยอะลูก ลำบากมากมาย ก็ออกลูกข้างถนนน่ะ แล้วก็ออกลูกคนเดียวไม่ต้องมีหมอตำแยลองคิดดูสิ
พี่พึ่งจะเป็นลูกคนที่ห้าในบรรดาทั้งหมดพี่น้องสิบสองคน แต่ว่าพี่พึ่งจะเป็นเอ่อเป็นพี่สาวคนที่รุ่นโต เพราะว่าพี่พึ่งจะอยู่ในรุ่นของพี่ผู้ชาย นิสัยก็เลยออกห้าว
คือมีอยู่ช่วงหนึ่งคือแม่อยู่บ้านโพดแล้วทีนี้พ่อโดนคดี ก็พาลูกๆขึ้นบนเขา เขาวังชมพู แม่ต้องหาบข้าว หาบข้าวข้างหนึ่งแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็ หาบน้ำปลาอย่างเงี้ยค่ะขึ้นไปส่งลูกๆแล้วก็พอลงมาพ่อออกมา พ่อออกมาก็พากันย้ายมาเรื่อยๆจนมาอยู่สุพรรณบุรี คือแม่เนี่ยมีลูกหลายคนสิบสองคนให้พี่เป็นคนเลี้ยงน้องแม่ก็ออกงานป่าพาน้องนอนก็จะร้องเพลงกล่อมน้องจนน้องหลับหมด เสร็จแล้วพ่อก็จะเรียกออกมาว่ามาซ้อมเพลงพ่อจะเป็นคนเคาะกระป๋อง ตามขั้นของจังหวะ แม่ก็จะคอยฟังว่า ชัดไหมอักขระดีไหมอะไรเงี้ยค่ะแค่นี้ครูของพี่พึ่งก็คือพ่อแม่ก่อน
เขาชอบร้องเพลงพูดยังไม่ค่อยจะชัดเลยเนี่ยมาร้องเพลงพ่อเขาก็เป็นคนเราเองก็เป็นนางเอกลิเกแต่ก่อนนะเราก็สอนบ้างนะเนี่ย
พี่พึ่งร้องเพลงดีแต่เล็ก ร้องเพลงของแม่ขวัญจิตแล้วก็ของ แม่ผ่องศรีตอนที่พี่พึ่งอยู่บ้านโพดเนี่ยคือตอนนั้นเข้าเรียนปหนึ่ง แต่พี่พึ่งอ่ะเขาแบบชอบร้องเพลงไม่ค่อยได้สนใจในการเรียน แล้วพอสอบขึ้นปสอง แม่ก็มีเหตุที่ว่าพ่อโดนคดี ก็เลยต้องออกจากโรงเรียนแล้วก็พากันขึ้นเขาก็เลยอ่านหนังสือไม่ออก
เขาจะฟังมันผ่านบางบางเพลงเขาร้องจบ บางเพลงเขาร้องไม่จบคือแบบได้ฟังน้อยอะ แต่เขาเป็นคนที่ถ้าบอกว่าอัจฉริยะก็อัจฉริยะเลยแหละ ความจำดีมากเลิศเลย
ส่วนใหญ่ครูเพลงก็จะอัดใส่เทป ค่ะแล้วก็พี่พึ่งก็จะเปิด แล้วก็ฟัง แล้วก็จำเอาแล้วก็มาร้อง จากที่ว่าครูเพลงร้องเนี่ยไม่มีลูกเอื้อนลูกหวนไม่มีอะไรเลย แต่พี่พึ่งร้องเอาดีมาก
ด้วยความที่มีเสียงเพลงเป็นชีวิตจิตใจนะครับจึงทำให้เด็กหญิงรำพึงจิตหารเดินสายประกวดตามเวทีต่างๆในนามน้ำผึ้งณไร่อ้อยครับจนกลายเป็นนักร้องต่างจังหวัดที่คว้ารางวัลได้มากที่สุดครับ
พ่อเขา พาไปกับพี่ชายเขาอีกคนนึง แม่ก็ไปกับเขาเหมือนกันนะแต่ว่าเราไม่ได้นั่นแหละ พ่อเขา พาไป พาไปประกวด เขาร้องเพลงที่ไหนเขามีอะไรที่ไหนเขาพ่อก็พาไป
ช่วงนั้นก็จะพาพี่พึ่งกับ พี่อำนาจจิตหาร แล้วก็พี่ลำพึงจิตหารเนี่ยพาไปประกวดร้องเพลงตามงานวัด พี่ชายก็ผัดกันจะได้ที่หนึ่งมั่งพี่พึ่งได้ที่หนึ่งมั่งเงี้ยค่ะจะผัดกัน
ก็มีไปร้องเพลงเขาให้ร้องเพลงเนี้ย ก็ร้องคู่กับพี่พึ่งพี่ก็ร้องของเพชรโพธาราม พึ่งก็ร้องของหมอปีบางทีเขาให้คนละสลึงสองคนพี่น้อง ร้องคนละนิดละหน่อยเงี้ยเพลงสมัยก่อนนี่พี่สาวก็จะติดไอ้ มีไอ้วิทยุทรานซิสเตอร์ ฟังพวกละครอัมพันยุทธอะไรนั่น
ด้วยหัวใจที่รักในการร้องเพลงนะครับเมื่อได้ยินข่าวว่ามีการประกวดร้องเพลงที่ไหนน้ำผึ้งณไร่อ้อยก็จะขอประกวดไปซะทุกครั้ง แล้วก็จะชนะทุกครั้งที่เข้าประกวดครับ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เธอโดนแบนนะครับถึงขนาดที่ว่าผู้แข่งขันจะไม่ขอเข้าประกวดด้วยถ้าหากว่ามีน้ำผึ้งณไร่อ้อยเข้าประกวดครับ
เขาเป็นผู้หญิงที่เก่งมาก เวลาไปประกวดร้องเพลงที่เวทีไหนเยอะแยะเนี่ยเขาสามารถพิชิตรางวัลตลอดตลอดทุกงานทุกงานทุกงาน แล้วก็ประจำตามวัดต่างๆ ตามงานต่างๆที่มี คุณพุ่มพวงมักจะได้เสมอ จนเป็นขึ้นชื่อลือชาตามต่างจังหวัด
ตอนนั้นแต่งชุดซาฟารีสีส้มพี่จำได้พอแม่ตัดให้อย่างสวยเลยนะสีส้มตัวเองก็ดำดำ <laughs> เสร็จแล้วก็ขึ้นไปไปจดประกวดอะไรเงี้ยเขาก็ร้องให้ฟังเขาบอกเออไม่ได้แล้วค่ะเป็นนักร้องอาชีพแล้วเขาไม่ให้ประกวด เลยพี่พึ่งก็เลยขอบอกว่าไม่ให้ประกวดก็ไม่เป็นไรแต่ขอร้องโชว์ได้ไหม อ่าเขาก็ให้ขึ้นร้องโชว์
เมื่อไม่มีคู่แข่งในการประกวดร้องเพลงแล้วจึงทำให้น้ำผึ้งณไร่อ้อยตัดสินใจเข้ากรุงเทพมหานครเพื่อที่จะเป็นบันไดก้าวไปสู่หนทางของการเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียง เรื่องราวที่กว่าจะได้มาเป็นนักร้องขวัญใจชาวไทยและได้รับการขนานนามว่าเป็นราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นั้นไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ ชีวิตการเดินทางบนถนนเพลงลูกทุ่งของเธอจะเป็นอย่างไร ติดตามชมกันในช่วงหน้าครับ
เวลาวงดนตรีเล่นพี่พึ่งก่อนร้องเพลงก็เป็นนั่งยืนเมียงเมียงดูพวกหางเครื่องอะไรเงี้ยพี่พึ่งก็จะจำตามสเต็ป
เข้ามาอายุยังจี๊ดเดียวอยู่กับไวยพจน์เพชรสุพรรณ เอามาปั้นจนดังแต่งเพลงแรกให้ร้อง
ร้องให้ฟังไม่เกินสามเที่ยวเต็มที่ไม่เกินห้าเที่ยวเป๊ะเลย
ความตั้งใจของพุ่มพวงที่อยากจะเป็นนักร้องนั้นมีอยู่อย่างเหลือล้นนะครับจึงทำให้เธอตัดสินใจเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อหวังเสี่ยงโชค แต่แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จครับเมื่อวงดนตรีที่เธอไปสมัครเกิดเหตุต้องยุบวง ทำให้เธอต้องกลับบ้าน
จริงๆแล้วคนที่เข้ากรุงเทพก่อนก็คือพี่ชายคุณอำนาจจิตหารก็เห็นบ้านยากจน ก็อยากจะเข้าไป ร้องเพลงอยากจะไปหางานอะไรพวกนี้ พอเข้าไปแล้ว ไม่ได้ดังใจก็ได้ไปแค่แบกตู้มั่งอะไรเงี้ยค่ะเป็นคอนวอยมั่ง แล้วก็เลยอยู่วงดวงอนุชาเขาก็เลย กลับมาพาน้องสาวไปพ่อแม่ก็ให้ไปเพราะว่าคิดว่าให้ไปร้องเพลง เสร็จแล้วพอไปร้องเพลงเขาเขาก็พากันเดินสาย นี่พ่อเนี่ยก็เป็นคนแบบว่าอยาก ในหมู่บ้านนี้ ลูกฉันไปเป็นนักร้องแล้วนะอยากจะมาอะไรให้เขารู้เสร็จแล้ววงดวงอนุชาตามกำหนดหมายไม่มาพ่อก็เลยไปเอาลูกทั้งสองกลับมาบ้านทั้งหมด
แต่ดวงคนจะดังนะครับอะไรก็ฉุดไม่อยู่ เพราะในขณะนั้นมีวงดนตรีของไวยพจน์เพชรสุพรรณมาเปิดทำการแสดงขึ้นที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี
มาร้องเพลงสมัยนั้นวัดทับกระดานฝังลูกนิมิตเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย สิบเจ็ด ก็มีวงดนตรีหลายวงก็ในคืนนั้นก็คือไวยพจน์เพชรสุพรรณก็ในฐานะที่เป็นชาวสุพรรณด้วยกันคุณพ่อคุณแม่เขาก็เลยมาขอร้องไวยพจน์ให้คุณพุ่มพวงเนี่ยไปขอคุณไวยพจน์ให้มาร้องเพลงโชว์บนเวที
ตอนนั้นวงดนตรีพ่อมาเล่นที่อำเภอบางปะมาที่หน้าอำเภอ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของหนูพึ่งเนี่ย เขาพาหนูพึ่งมาที่อำเภอบางปะมาเลย พามาฝากตัวเนี่ยกระจิ๊ด ตัวนิดเดียว เขาก็มาฝาก ก่อนที่ดนตรีจะเล่น ก็ลองให้ร้องดู บอกหนูมานี่ที่เขาก็เข้ามา เขาเป็นเด็กที่กล้ามากนะตัวเขานิดเดียว พอนั่งอยู่บนเก้าอี้เขาวิ่งเข้ามาให้กอดเขาเลยนะ วิ่งเข้ามาหาเราก็กอดว่าร้องเพลงอะไรลูก เขาบอกหนูร้องเพลงแม่ผ่อง แม่ผ่องศรี อ่านั่นไหนลองร้องดิเพลงแม่ผ่องศรีเขาร้อง ไอ้รถด่วนขบวนสุดท้ายเสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายเพื่อนๆของพ่อที่นั่งพวกตลกมั่งนักดนตรีนั่งคุยกันอยู่เนี่ย อุ้ย ทำไมร้องดีอย่างนี้เนาะ ขนาดตัวพ่อฟังขนลุกเลยบอกอ่ะ เดี๋ยวหนูร้องหน้าเวทีไหวได้ไหมได้ค่ะ แล้วเด็กอะไรอ่ะจังหวะจากคนเป๊ะเลยอ่ะเหมือนพรสวรรค์อะไรไม่รู้ พอดนตรีเล่นไปได้สัก สักสองสามเพลง โฆษกก็ประกาศว่า จะมีเด็ก เสียงดีมาฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกสาวไวยพจน์ ก็อยากจะฝากให้ท่านลองฟังดู พอขึ้นมาโป๊เลยเสียงรถด่วนกระบวนน้ำเพอถือแก้วค้างอย่างนี้เลย พอเพลงจบควักสตังค์ในกระเป๋าเนี่ยท่านไม่นับเลย ไวยพจน์เอาไปด้วยนะไวยพจน์ก็รับแล้วครับท่านรับเป็นลูกแล้ว เอาไปคืนนี้เลยว่างั้นรับแล้ว
เส้นทางนักร้องของเธอใกล้เข้ามาเมื่อไวยพจน์เพชรสุพรรณเห็นความสามารถและรับเธอเข้ามาเป็นบุตรบุญธรรมและพาเข้าสู่กรุงเทพอีกครั้ง
พ่อก็พาพี่พึ่งไปฝากว่าให้ไปเป็นลูกบุญธรรมหน่อยเพราะว่าพ่อไวยพจน์นามสกุลสกุลนีนามสกุลเดียวกับพ่อเลี้ยงของแม่ อ่าก็คือเบาใจว่าเออฝากไปหน่อยนะตอนนั้นก็ยังเล็กๆอยู่เลย ประมาณสิบเอ็ดขวบ
ตอนที่ รับหนูพึ่งมาอยู่ที่บ้านก็ ตอนนั้นก็วงก็กำลังเริ่มจะดังเนี่ยเนาะ บ้านก็ไม่มีอยู่แต่บ้านสุพรรณมีอยู่ ทีนี้เอาไปกรุงเทพก็เช่าบ้านเขาอยู่แต่ก็เป็นบ้านหลังใหญ่ ก็ให้เขานอนกับพวกพี่ๆที่เป็นแดนเซอร์
เวลาวงดนตรีเล่นพี่พึ่งก่อนร้องเพลงก็เป็นนั่งยืนเมียงเมียงดูพวกหางเครื่องอะไรเงี้ยพี่พึ่งก็จะจำตามสเต็ป
เขาขยัน หางเครื่องเต้นก็จะเต้นหางเครื่องกับเขาทั้งๆที่ตัวนิดเดียวละ ร้องบอกกับพ่อหนูอยากเต้นหนูอยากเต้นแล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยว ชุดหนูใส่ไม่ได้มันต้องไปตัดพิเศษถ้าหนูจะเต้นน่ะ ร้องไห้เลย เช้ามาต้อง พาไปตัด ที่พาหุรัตน์น่ะ ไปตัดให้สามชุด เอาให้เหมือนคนโตๆก็ใส่นะ คือเลี้ยงเขาเหมือนลูกไม่ได้เลี้ยงแบบ หางเครื่องไม่ได้เลี้ยงแบบลูกน้องหรือขี้ข้าเรากินอะไรเรียกลูกกินด้วยกินสำรับเดียวกันข้าว ไม่เคยว่าพ่อต้องกินก่อนเดี๋ยวลูกกินทีหลังไม่มี ไม่เคยทำตัวอย่างนั้น
และแล้ววันหนึ่งความฝันของเธอก็กลายเป็นจริงขึ้นมานะครับเมื่อไวยพจน์เพชรสุพรรณจรดปลายปากกาประพันธ์บทเพลงขึ้นมาใหม่ที่แต่งแก้เพลงแก้วจ๋าที่ขับร้องโดยคมเพชรเพชรเมืองกาญ และได้เรียกให้เธอไปอัดเสียงลงแผ่นในเพลงแก้วรอพี่โดยให้เธอใช้ชื่อว่าน้ำผึ้งเมืองสุพรรณ
อยู่กับพ่อชื่อน้ำผึ้งเมืองสุพรรณ มันเป็นคำตลาดตลาดคำบ้านนอกบ้านนอกเดียน้ำผึ้งมันก็หวานเมืองสุพรรณมันก็เป็นเป็นเมืองของเราที่เกิด
เข้ามาอายุยังจี๊ดเดียวอยู่กับไวยพจน์เพชรสุพรรณ เอามาปั้นจนดังแต่งเพลงแรกให้ร้องชื่อเพลง แก้วรอพี่
เพลงที่คิดแต่งให้เขาเนี่ยเพราะว่าน้ำเสียงเขา ร้องแล้วมันหวานมันซึ้งใจแต่งให้ผู้ชายร้องก่อนนะแต่ผู้ชายนะร้องไม่ดังโชคดีทวีชัยพอพอมาหนูพึ่งร้องออกวิทยุที่ไหนก็แย่งกันเปิดเลยพรสวรรค์ของเด็กมันจะเกิดอ่ะ
ก็โอ้โหพี่น้องดีใจมากเวลาเปิด วิทยุฟังเปิดแก้วรอพี่โอ้ดีอกดีใจว่าโอ้โหพี่น้องฉันได้แล้วนะพี่ฉันได้เป็นนักร้องอัดแผ่นเสียงแล้วนะอะไรเงี้ยโอ้โหเปิดแล้วก็คุยขโมงกันตามหมู่บ้านนะนะคะ
ที่ตอนเขาดังเยอะๆนะแม่จะอยู่บ้านนะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปที่เขาเขาก็อยู่กับเรา เลยพจน์
เวลาผม สอนให้เขาร้องเนี่ย แก้วรอพี่นักร้องบ้านนอกเนี่ย เขาจะนอนคว่ำแล้วเขาจะเท้าเขาจะเขาจะจ้องปากพ่อ เขาจ้องดูปากพ่อร้องนะเขาไม่ได้เขาไม่ได้ดูเนื้อเขาอ่านหนังสือไม่ออก ร้องให้ฟังไม่เกินสามเที่ยวเต็มที่ไม่เกินห้าเที่ยวเป๊ะเลย อักขระนี้เราสอนยังไงได้เป๊ะเลย พรสวรรค์เขาก็มาตั้งแต่ตอนนั้นละ
แก้วรอพี่ กลายมาเป็นมรดกแห่งเพลงที่เป็นเครื่องแสดงถึงอัจฉริยภาพทางศิลปินของน้ำผึ้งเมืองสุพรรณ ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อภายหลังเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์ ผลงานเพลงของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์แฝงไปด้วยน้ำเสียงที่มีความไพเราะออดอ้อนหวานซึ้งกินใจเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์อันทรงพลังแต่ก็มีอุปสรรคเข้ามาขัดขวางความสำเร็จของเธอ อุปสรรคนั้นคืออะไร ช่วงหน้าเรามาติดตามชมกันต่อครับ
สมัยก่อนลำบากมากไปเล่นเนี่ยส่วนมากจะนอนกันที่งานบนโรงเรียน บางทีนักเรียนมาต้องต้องไล่ออก <laughs> เพราะนักนักเรียนต้องเข้าไปเรียนแล้ว
หายไปประมาณเดือนหรือสองเดือนเขาก็โทรมานะ เขาไม่เคยทอดทิ้งพ่อเลยเขาโทรมาหา
ก่อนที่จะได้รับการขนานนามว่าเป็นราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ เธอในนามของน้ำผึ้งเมืองสุพรรณก็กำลังเป็นที่รู้จักของมหาชนคนไทย และในตอนนั้นเองนะครับที่เธออยู่ในวงของไวยพจน์เพชรสุพรรณเธอก็ได้พบกับธีรพลแสนสุข รักครั้งแรกของเธอ
พอเขาดังเสร็จก็วัยของเด็กอะนะมันต้องโตก็ตอนนั้นเขาโตเป็นสาวแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มมีฟงมีแฟนแล้ว
ก็คุณธีรพลแสนสุข ก็แกก็เป่าทำเป็ดอยู่ในวงนั่นแหละค่ะ
แต่รักครั้งนี้นะครับทำให้พึ่งและธีรพลจำต้องออกจากวงของไวยพจน์ เนื่องจากทั้งคู่ทำผิดกฎของบ้านครับ
บอกว่าไม่ให้มีความสัมพันธ์อะไรต่ออะไรกันเรามาหากินลงรถเนี่ยผู้หญิงต้องเดินส่วนผู้หญิงผู้ชายส่วนผู้ชายเลยนะ ไม่ใช่เดินเกาะแขนเกาะเกี่ยวกันไปไม่ใช่อย่างนั้นคนสมัยก่อนเขาถือว่าไอ้นี่มีผัวแล้วนี่เอ้ไอ้นั่นมีมีเมียแล้วนี่อย่างเงี้ยใครอยากจะ มีเป็นคู่ผัวตัวเมียก็ ให้ไปบอกพ่อบอกแม่ของแต่ละคนแล้วก็แต่งงานกันไปเลยยังมีเวลาเต้นก็มาเต้นมีเวลาร้องก็มาร้อง เมื่อมันมีลูกมีเต้าแล้วก็กลับไปเลี้ยงลูกวางกฎไว้เลยก็เลยต้องไป <laughs> เพราะเราห้ามไว้ ก็ไม่โกรธไม่เคืองนะ ไม่เคยอาฆาตมาตร้าย ยังนึกว่าเขาเป็นลูกตลอด ตอนที่เขาไปแล้วเนี่ย สมองกำลังดี ไม่ใช่ไม่คิดนะคิด แต่ไม่อิจฉาแต่ไม่โกรธ แต่คิดน้อยใจว่า บุญเรากับเขาได้มาแค่นั้นก็ไปแค่นั้น ถ้าเขาอยู่ไม่รู้พ่อจะรับทรัพย์อีกเท่าไหร่ ไม่รู้เขาก็จะรวยอีกเท่าไหร่ มันต่างคนต่างอาศัยกันนะเราเป็นผู้พ่อวงดนตรีเราก็ยังจะต้องยืนยงไม่ต้องไปตั้งคำว่าพุ่มพวงไม่ต้องแค่น้ำผึ้งเมืองสุพรรณก็หากินไม่หวัดไหวแล้วต่อไปก็จะเปลี่ยนเป็น วง น้ำผึ้งเพชรสุพรรณแล้วไม่เป็นแล้วไวยพจน์เพชรสุพรรณ ก็คิดเป็นมรดกให้ลูกไปเลยก็เหมือนเราเรารักเหมือนลูกเราอย่างเงี้ยคิดสร้างอนาคตแบบนั้น สมองกำลังดีเลยพอเขาไปปั้งเนี่ยหัวใจมันหล่นเหมือนกัน มันไม่มีความคิดที่จะเขียนให้ใครอีกต่อไปเลย จนทุกวันนี้ไม่เขียนให้ใครเลย กลัวดังแล้วเขาไปอีก
อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อแยกวงออกมาแล้วหนทางของการเป็นนักร้องของเธอก็แทบจะมองไม่เห็นทั้งพึ่งและธีรพลก็ช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวแม้จะพยายามเต็มที่แล้วก็ตามนะครับ จากนั้นไม่นานนักร้องที่มีชื่อว่าน้ำพึ่งเมืองสุพรรณ ก็ค่อยๆเลือนหายไป
ตอนนั้นวงสุรชัยเขายุบวงไง เขาเลิกวง แล้วตอนนี้พอดีรุ่นพี่ รุ่นพี่ที่เคยอยู่สุรชัยด้วยกันแหละเขามาอยู่วงนี้เขาก็เลยชวนมา ก็เลยมา คือถ้าเปรียบเทียบกับวงสุรชัยอะนะวงเขาก็ยังแบบ เก็บเงินไม่ค่อยได้ เหมือนแต่ก่อนเนี่ยมันก็ที่ว่าวงดังๆก็จะมีสุรชัยสายันอะไรอย่างเงี้ยแต่หัวหน้าพุ่มพวงนี่แกก็มาดังทีหลังนั่นแหละ
ก็ผมเคยไปอยู่ตอนที่ทำวงเป็นของตัวเองเขาก็ทำกันพวก ผู้จัดการวงพวกอะไรนะเขาก็ทำเป็นวงเล็กๆตอนนั้นไม่ ไม่อะไรมากมายโอ้โหอดอยากกัน แสนเข็ญ ไปนี่ก็ไปรถบัสด้วยกันนี่เนี่ยไปก็หางเครื่องไปก็หมดทั้งหมดนี่เนี่ยไปคันเดียวเลยบางทีก็ได้ไม่ได้เล่นบางทีก็ได้เล่น บางทีนอนในวัดกันมั่งนอน ไม่ไม่ได้มีโรงแรมโรงแรมกันเหมือนสมัยนี้ครับ
สมัยก่อนลำบากมาก ลำบากต้องบอกว่าเส้นทางเนี่ย เป็นลูกรังมากกว่ามากกว่าที่จะเป็นทางลาดยางแล้วเวลาดนตรีเข้าไปเล่นเนี่ยต่างจังหวัดเนี่ย บ่ายโมงบ่ายสองโมงเนี่ยดนตรีเนี่ย เราต้องรีบรีบเดินทางกันละเพราะว่าเวลาที่จะไปเข้าไปที่งานเนี่ยโอ้โหฝุ่น บางทีไปถึงนั่งรถบัสเนี่ยอยู่บนรถบัสเนี่ยฝุ่นมันเยอะมากมันหัวแดงเลยแล้วก็จะลำบากก็คือจะไปนั่งเตรียมพร้อมกันที่งานไปต่างจังหวัดเนี่ยบางทีสมัยก่อนดนตรีจะเดินทางกันเป็นเดือนนะ ต้องบอกเป็นเดือนบางทีเดือนสองเดือนถ้าไปเดินสายใต้ก็ประมาณเดือนหนึ่งก็จะเดินทางยาวมากซึ่งหางเครื่องบางคนเนี่ยกลับมานี่แบบลูบหัวจำหน้ากันไม่ได้เลยไปเล่นเนี่ยส่วนมากจะนอนกันที่งาน เพราะว่ากลางคืนอย่างที่ใต้สมัยก่อนเนี่ยจะขับรถออกมาไม่ได้เล่นเสร็จปุ๊บประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่ง เพราะว่าสมัยก่อนจะมีเขาเรียกมีการปล้นกันบ่อยแล้วก็เป็นเป็นอันตรายก็ต้องออกประมาณสักตีสี่ตีห้าซึ่งออกมาพร้อมแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีก็จะนอนอยู่บนโรงเรียน บางทีนักเรียนมาต้องต้องไล่ออก <laughs> เพราะนักนักเรียนต้องเข้าไปเรียนแล้ว
หายไปประมาณเดือนหรือสองเดือนเขาก็โทรมานะ เขาไม่เคยทอดทิ้งพ่อเลยเขาโทรมาหาพ่อหนูจะมากราบเท้าพ่อ หนูผิดไปแล้วเราก็รู้แล้วเพราะว่าข่าวมันมาแล้วว่าไปไกลคนนี้ว่าหนูผิดไปแล้วแล้วก็อยู่ที่ไหนกันละลูกหนูเช่าบ้านอยู่กันบอกเออก็ไม่เป็นไรนี่นะพ่อก็ไม่ได้โกรธได้เกิดเออมีเวลาก็มาไม่ไม่เป็นไรหรอกลูก ก็ขอให้ให้โด่งให้ดังให้พอลูกตลอดไม่เคยสาปแช่งเขาเลย
แล้ววันหนึ่งโชคก็เข้าข้างเธอนะครับเมื่อครูมนเมืองเหนือได้รับพึ่งเป็นลูกศิษย์แล้วเปลี่ยนชื่อให้เธอใหม่เป็นพุ่มพวงดวงจันทร์ ชีวิตของเธอจึงได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งครับแต่เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันในช่วงหน้าครับ
มาโตเป็นสาวไปเขาก็จากพ่อไปเขาก็ ข้ามฝั่งเขาเรียกว่าข้ามฝั่ง พ่ออยู่ฝั่งธน เขาก็ข้ามไปฝั่งพระนคร
อาจารย์ท่านหนึ่งคืออาจารย์มนต์มันเหนือเป็นคนสร้างตระกูลคำว่าดวงจันทร์ขึ้นมา เอามาตั้ง พุ่มพวงดวงจันทร์
การได้รับความเมตตาจากครูมนเมืองเหนือในครั้งนั้น จากน้ำผึ้งเมืองสุพรรณจึงกลายมาเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์ เปรียบเสมือนได้รับชีวิตใหม่
ปีสองสองสองสามอีกครั้งหนึ่งอาจารย์มนเมืองเหนือ เจอเข้าก็เลยบอกว่ามีทางแน่แต่ต้องเปลี่ยนชื่อ ต้องเปลี่ยนชื่อใหม่เขาบอกอาจารย์ชื่ออะไรเอาพุ่มพวงเพชรอีสานแล้วกันนะ
อืมก็เพราะดีนี่ครับ
ก็ดีค่ะ หนูเลยบอกว่าตายแล้วถ้าเกิดเขามาทักทายหนูก็คิดว่าหนูเป็นคนอีสานแล้วหนูพูดกับเขาไม่ได้หนูไม่โดนเหรอคะ
อ๋อเพราะจริงๆเป็นคนสุพรรณค่ะ
ใช่หนูเป็นคนสุพรรณก็เลยบอกว่าเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้แกก็บอกว่า เอาดวงจันทร์แล้วกันมันสูงดีแกว่าอย่างนี้
อ๋อ ค่ะ
หนูก็บอกโอ้อาจารย์พุ่มนะทั้งพุ่มแล้วก็พวงอีกนะ แล้วก็ จันทร์อีกนะแบบโอ้โหมัน มันไม่เกินไปเหรอ แกบอกไม่ได้ต้องชื่อนี้ พุ่มพวงนี้ที่เกิดขึ้นมาจริงๆดังขึ้นมาจริงๆคือในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก
เมื่อได้ชื่อใหม่ภายใต้บ้านหลังใหม่ครูมนเมืองเหนือก็ได้ให้เพลงใหม่กับพึ่งในครั้งนี้กับเพลงรักไม่อันตราย
มาโตเป็นสาวไปเขาก็จากพ่อไปเขาก็ ข้ามฝั่งเขาเรียกว่าข้ามฝั่ง พ่ออยู่ฝั่งธน เขาก็ข้ามไปฝั่งพระนคร ก็ไปเจอตำมนเมืองเหนือตำมนก็พาไปอุปการะต่อ
อาจารย์ท่านหนึ่งคืออาจารย์มนต์มันเหนือปัจจุบันก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับเป็นคนสร้างตระกูลคำว่าดวงจันทร์ขึ้นมานะครับเอามาตั้งพุ่มพวงดวงจันทร์ นั่นแหละทำให้เกิดตระกูลดวงจันทร์มาจนถึงน้อง แล้วก็ทำให้คนรู้จักดวงจันทร์
ในเวลาต่อมาพุ่มพวงดวงจันทร์ก็ได้ตั้งวงดนตรีเป็นของตัวเองและเดินสายแสดงโชว์ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่
พอเขาดังเปรี้ยงจนเขาตั้งวงตั้งวงเขาพอดีวงดนตรีพ่อเลิกเลิกเลิกพอดีปลดระวางเหมือนกันเถอะ เสร็จแล้วเขามารับเลยบอกพ่อมาอยู่กับหนู พ่อไม่ไปพ่อขี้เกียจไปก็พ่อนั่งรับงานให้หนู
ก็อยู่กันแบบพี่ๆน้องๆสบายๆอยู่กันแบบ ญาติๆอะไรประมาณเนี้ยคือมีอะไรก็แบ่งกันกินคือบางทีเบิดบางไปเจอวัดที่แบบมีงานบุญหรืออะไรเงี้ยเออ เราก็ไป หลังวัด <laughs> ไปกินข้าววัดอะไรกันอย่างเงี้ย คือมันก็ลำบากเนาะทรหดแต่ว่ามันก็ใจมันอยู่ไปแล้วมันรักอะเนาะ
เป็นคนช่างสนุก คุยง่ายคุยสนุกคือรื่นเริงอ่ะ มองโลกในแง่ดีตลอดไม่มีอะไรนะคือไปตามตัวง่ายๆก็แบบลูกทุ่งอ่ะบ้านทุ่งอ่ะกินอยู่ก็ง่ายนึกจะกินตรงไหนนึกจะอะไรตรงไหนก็ได้
แต่แล้วต่อมาพุ่มพวงดวงจันทร์ก็ได้ทอแสงเรืองรองอีกครั้งเมื่อชีวิตได้มาพบกับขุนพลเพลงสนุกครูลบบุรีรัตน์นักแต่งเพลงคู่บุญของนางพญาผึ้งครับ
ตอนที่คุณครูพบกับคุณพุ่มพวงเนี่ยนะคะมองเขายังไงคะว่าเอ๊ะคุณพุ่มพวงนี่น่าจะแต่งเพลงโน้นเพลงนี้ให้
ตอนนั้นเขาร้องเพลงแต่ เพลงเสียงเอื้อนๆโยนโยนสมัยนั้น
เพลงช้าๆร้องแบบลูกทุ่งแบบสมัยก่อน
ครับ ครับเป็นเพลงเริ่มแรกมาจาก ดาวเรืองดาวโรยรู้สึกว่าจะเป็นเพลงแรก
ใช่ค่ะ ดาวเรืองดาวโรย
ดาวเรืองดาวโรยก็เห็นพุ่มพวงเอ้ยเอ้ยเรา ก็ต้องแต่งเพลงเอ้ยเอ้ยไปให้เขาก่อนครั้งแรกนะฮะตอนหลังถึงมาบิดก่อนที่จะเป็นอย่างนั้นก็มีคนเคยมาพูดบอกว่า คุณจะทำพุ่มพวงให้เป็นอะไรถ้าเห็นพุ่มพวงแล้วต้องเห็นอะไร
นั่นน่ะสิฮะ
ก็อะไรอะไรอย่างนี้นะผมก็มานึกโอ้
ค่ะ
จริงถูกไหมครับตอนแรกแต่งเพลงไปเนี่ยก็ไม่ได้นึกถึงเรื่องอย่างเนี้ยเพียงแต่ว่าเออ พึ่งเขาทำตัวเป็นอย่างนี้เราก็จะแต่งอย่างนี้ให้เขาเท่านั้นเอง พอคนมาชี้จุดแบบนี้ก็บอกว่า ครูทำอย่างนี้ ใช่แล้วครูต้องเห็นพุ่มพวงมีอะไร
เพลงอะไรคะที่ที่เปลี่ยนแปลงตัวเองก็รู้สึกจะเป็นกระแสเข้ามาสิ
พุ่มพวงดวงจันทร์ได้ประสบความสำเร็จอย่างสุดขีดหลังจากที่ครูลบบุรีรัตน์ได้แต่งเพลงแนวสนุกสนุกให้พุ่มพวงได้ขับร้องจนทำให้ผู้ฟังสนใจเธออย่างท่วมท้นนะครับ ชื่อเสียงของเธอโด่งดังขึ้นเรื่อยๆ แต่จะโด่งดังขนาดไหนนั้นเราไปติดตามชมกันในช่วงหน้าครับ
พี่พึ่งเปรียบเสมือนแม่ครู เป็นครูเพลงที่ มีพรสวรรค์
สมัยก่อน ยอดขายถือว่าเธออันดับหนึ่งแต่ถ้าเธอมาดังยุคนี้ เธอรวยมหาศาล
เพราะว่าคนจบปริญญาเอกยังทำทำดีไม่เท่ากับพุ่มพวง ในเรื่องการร้องนะเขาสวรรค์ให้เขามาจริงๆ
สัปดาห์หน้าอยู่กันต่อกับตำนานที่ยังคงครองความเป็นราชินีลูกทุ่งอย่างไม่เสื่อมคลาย ผู้หญิงที่ชื่อพุ่มพวงดวงจันทร์
คุณหมอบอกว่า ถ้าทานยา หาหมอประจำประจำก็ชีวิตก็จะยืนยาวบอกโรคนี้ไม่ร้ายแรงไปอยู่ไปเรื่อย
ผมคิดว่าเอ๊ะไม่เป็นไรมั้งมันเป็นไข้เดี๋ยวก็หายอะไรเนี่ย
พอรู้ว่าพึ่งเสียชีวิตผมใจหายนะ แล้วก็ไม่เชื่อว่า พึ่งจะตายไม่เชื่อจริง